เสียงแห่งความหวัง จดหมายขอบคุณจากผู้ป่วยชาวไทย ถึงโรงพยาบาลมะเร็งฟูด้า คุณพิพัฒน์เขียนในจดหมายขอบคุณทีมแพทย์ฟูด้า และล่ามผู้ช่วยสื่อสารว่าทุกครั้งที่เข้ารับการรักษา ผมรู้สึกมั่นใจและอุ่นใจ เพราะมีทีมดูแลใกล้ชิดและเข้าใจความกังวลของผู้ป่วย คุณภูกฤษและครอบครัว แม้ต้องเผชิญมะเร็งตับอ่อนร้ายแรง พวกเขาเขียนว่าลูกน้อยวัย แปด เดือน คือกำลังใจหลักของเรา แม้ช่วงแรกยังกอดไม่ได้ แต่การเห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเขาทำให้เราสู้ต่อได้ ไม่ได้กอดยังดีกว่าไม่ได้เจอหรืออยู่ด้วยกัน สู้กันต่อไปค่ะ จดหมายสะท้อนถึงความรักและคุณค่าของชีวิตที่การรักษาช่วยต่อเวลาให้ครอบครัวได้อยู่ด้วยกัน คุณมนตรี วัย แปดสิบเอ็ด ปี เขียนขอบคุณทีมแพทย์ว่าความเอาใจใส่และความเชี่ยวชาญของทุกคนทำให้ผมมีความสุขและมั่นใจว่าจะใช้ชีวิตต่อได้อย่างเต็มที่ จดหมายขอบคุณเหล่านี้สะท้อนว่าที่ฟูด้าเราไม่ได้เพียงมอบการรักษาที่มีคุณภาพ แต่ยังมอบความอบอุ่นใจและกำลังใจ เพื่อให้ผู้ป่วยและครอบครัวมีชีวิตที่มีค่าและเต็มไปด้วยความหวังอีกครั้ง
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด